สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนเครื่อง เรากำลังจะเดินทางไปที่ฮ่องกงนะคะ เพื่อที่เราจะไปต่อเครื่องไปที่แวนคูเวอร์ ใช่
任何物件如因體積或重量，唔能夠存放於上述位置。
ฮัลโหล
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เครื่องกำลังจะออกแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฮ่องกงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินฮ่องกงนะคะ เราก็มาต่อเครื่องไปที่แวนคูเวอร์แคนาดานะคะ เนี่ยมาดูเครื่องที่เราจะขึ้นกันนะคะลำใหญ่มาก เดี๋ยวเรารอต่อคิวขึ้นเครื่องไปที่แวนคูเวอร์แคนาดานะคะ ตอนนี้เวลาของฮ่องกงนะคะ อยู่ที่บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะบินไปถึงที่นู่นนะประมาณเที่ยงกว่าๆของเวลาแคนาดานะคะ เวลาแคนาดาเนี่ยจะอ่าสวิงกับเวลาเมืองไทยเลยนะคะอเมอ่าแคนาดาเช้าเมืองไทยจะกลางคืน เดี๋ยวไปเจอกันที่แวนคูเวอร์นะคะ ตอนนี้เรานั่งที่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
Premium Eco
Premium Eco นะคะ ซึ่งจะรองลงมาจาก
Business กับ First
ซึ่งจะรองลงมาจาก Business
คือคือไม่มีตังค์พอที่จะนั่งเป็นไม่กับ First ก็เลยต้องมานั่งอันนี้แหละที่มันดีหน่อยถ้าดูดี
เออ <laughs> อันนี้ก็จะดีกว่า Eco ธรรมดานิดเดียวนะคะ เขาก็จะให้อันนี้เนี่ย อันนี้เป็นอุปกรณ์อะไรอะ
มีแปรงสีฟันมีของข้างใน
อุปกรณ์ห้องน้ำ
มีน้ำให้ขวดหนึ่ง
แล้วก็หูฟังหูฟังเขาก็จะดีขึ้น
หูฟังก็จะใหญ่ขึ้น
ก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็ให้ผ้าห่มหนึ่งผืนนะคะ
แต่จริงๆถ้าผมนั่งนั่ง Eco ก็ขอเขาได้นะ แม้ว่าจะบินไปไหนก็แล้วแต่บอกบอกลูกเรือได้
แจ้งแจ้ง แจ้งแอร์ได้
ใช่
แล้วเขาก็จะมี
ก็จะมีผ้าปิดตาถุงเท้า แต่รู้สึกอันนี้ Eco เขาก็ให้นะ
อ้าวเหรอ ทำไมเราไม่เคยได้
น่าจะนะ น่าจะ
แล้วก็จะมีที่วาง ที่วางเท้า อุ้ย ต้องถอดถุงเท้า ที่วางเท้าแบบนี้นะคะ แล้วตรงนี้ใช่ไหมเธอ
นั่นเลย
มันก็จะขยับออกมาได้ใช่ไหม
ใช่ ขอบได้นี่มีที่วางแก้ว
นี่ก็จะมีที่วางแก้วด้วย
โต๊ะก็จะออกมาจากข้าง
ใช้ไม่ค่อยเป็นหรอกไม่เคยนั่ง
ๆไม่รู้ออกมาไงก็ อ๋อ
ก็จะเป็นปุ่มกด แล้วขาก็จะ อ๋อ ขาก็จะขึ้นมาได้แบบนี้
มันก็จะเอียงได้เยอะกว่า
เราก็จะเอนลงไปแบบนี้ได้ อ๋อ แต่ถ้าเรานั่งธรรมดาเราก็จะ เราก็จะเอนเราจะไปติดคนอื่นหน่อย แต่ขาเราจะยกไม่ได้แต่อันนี้ขาจะยกได้
เอ็นได้ไหม
จะดีกว่ากัน ฟังก์ชันจะดีกว่านิดนึง ราคาก็จะเพิ่มมาอีกหน่อยนึงนะ
ก็คิดว่าเพิ่มมาสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ที่วางขา
ก็จะเพิ่มก็จะดีขึ้นมาอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs>
ก็ไม่ต้องหวังนะว่าจะแบบโอ้โหร้อยแปดสิบองศา
เออ ไปกินข้าวเราก็เลื่อนออกมาจากข้างๆอย่างนี้ วางอย่างนี้ วางแก้วข้างๆอย่างนี้ อันนี้ออกยังไงอะ
นั่นน่ะสิ อันนี้ดึงเลย
ไม่เห็นดึงออก อ๋อ อันนี้ก็วาง อันนี้ก็
เออเออเออไว้ก่อน แล้วก็ดึงขึ้นมา
แบบนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นโต๊ะกินข้าว เดี๋ยวเราอ่าขึ้นเครื่อง อันนี้จะบินกี่ชั่วโมงคะจากฮ่องกงไปแวนคูเวอร์แคนาดา
สิบเท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่คำนับประมาณสิบสองชั่วโมง
สิบสาม สิบสามหรือสิบสอง
สิบสองวันสิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมงเราจะบินจากตอนนี้เราอยู่ฮ่องกงนะคะ ก็คือบินจากไทยมาต่อเครื่องที่ฮ่องกงแล้วก็จะบินจากฮ่องกงสิบสองชั่วโมงไปที่แวนคูเวอร์ประเทศแคนาดา เดี๋ยวไปเจอกันที่แวนคูเวอร์นะคะ บ๊ายบาย
ได้ไหมคลิปนี้ยาวหน่อยนะสิบห้าวัน
<laughs> อดทนกันหน่อยนะ
ก็น่าจะประมาณแปด อี พี
<laughs> ไม่พอ เตรียมพร้อมที่จะนอนนะคะ ถอดถุงเท้ารองเท้าเรียบร้อย อาหารบนเครื่องนะคะ เรามาเจอต้นเมเปิลที่หน้าโรงแรมนะคะ
สิบกว่าองศาไงก็ใส่ไปก่อน
ขณะนี้อุณหภูมิ สิบสอง องศานะคะ เราอยู่ที่แวนคูเวอร์แล้ว อยู่ที่หน้าโรงแรม เรามาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ของเราวิวอะไรมาดูกันสิ โอ้ วิว วิว วิวตึก แสงสว่าง นี่ได้วิวเมือง ห้องน้ำเล็กไหม ก็ใช้ได้นะ ไม่ได้เล็กมาก ไฮ ตอนนี้เราอยู่ที่แวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาแล้วนะคะ กำลังเดินลงไปกินข้าวนะคะ ตอนนี้
ตอนนี้หก
แคนาดาหกโมงครึ่งเนาะ
โมง ครึ่ง
หกโมงครึ่งแต่ยังอยู่วันที่หนึ่งอยู่นะคะ
ที่หนึ่งใช่
เพราะว่าแคนาดา
ช้ากว่า
มันจะช้ากว่าไทยเนาะ
สิบสี่ชั่วโมง
เดี๋ยวเราไปขึ้นลิฟต์ก่อน
อันนี้เราอยู่หน้าโรงแรม
อ่ะต่อตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมแล้วนะคะ ว่าอ่าทริปนี้เราไม่ได้เอาไมโครโฟนมานะ เราลืม อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนิดนึงนะทุกคน
ฮะ
เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าเรามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ กับเรา แต่ตอนนี้
<laughs>
ตอนนี้มันจะได้ยินหรอ มัน น่าจะไอ้นี่ไหม
ได้ยินได้ยิน แล้วก็
ให้ พี่อ้ำเล่า
โอเค ก็เรากระเป๋ายังไม่มา กระเป๋าติดอยู่ที่
มาแต่ตัวทัวร์ยกแก๊ง
ฮ่องกง
แต่ว่าไม่มีกระเป๋า
ทางสายการบินเขาก็รับผิดชอบให้หนึ่งร้อยเหรียญแคนาดาถ้วน ไม่ว่ากระเป๋าจะมาช้าหรือเร็วแค่ไหน <laughs> ก็หนึ่งร้อยเหรียญ คราวนี้ก็จะไม่มีเสื้อผ้าใส่
ฉะนั้น ฉะนั้นตอนนี้มุกจะไม่มีเสื้อผ้าใส่ ฉะนั้นเราจะต้องไปซื้อเสื้อผ้ากันก่อน
จริงๆ ถ้าเกิดใครเดินทางนานๆอ่ะหลายๆวันก็ควรซื้อประกันเพราะว่าอย่างเงี้ยประกันเขาก็บอกว่าเขาจะให้ทุกหกชั่วโมงห้าพัน
อันนี้เราทำประกันมาด้วยนะคะเป็น
<coughs> ทำประกันแยก
อ่าทำประกันมาจากประเทศไทยเนาะ เป็นประกันการเดินทาง
ใช่
ก็คือถ้ามีกระเป๋าช้าล่าช้าสูญหาย หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราก็สามารถเคลมได้นะคะ
แต่ แต่จริงๆมาเดินทางแบบหลายๆวันปกติก็ไม่ค่อยทำนะแต่ปกติแต่เรามีที่ทำเพราะว่าเราจะเดินทางเป็นสิบกว่าวันเราก็ไม่รู้เราจะป่วยไหมป่วยเราก็จะได้เข้าโรงพยาบาลเข้าไปรักษาได้เลยเพราะว่าประเทศ เพราะว่าประเทศอื่นเนี่ยค่ารักษาพยาบาลแพงมาก
ตอนนี้อากาศเย็นนะคะ สบายๆ แล้วก็ใส่เสื้อ เอาอยู่ พออยู่อยู่ อ่า ประมาณ สิบสาม องศาเนาะ
สาม
แต่ว่ามันมีลมนะคะ ลมก็จะพัด หน้าก็จะชาอยู่
จริงๆใส่เสื้อกันหนาวไซส์กลางตัวหนึ่งก็อยู่ โดยที่ไม่ต้องใส่พวก Heattech คืนก็จะหนาวแต่เดี๋ยวเราก็ไปกินเหล้าให้เป็นฮีตเตอร์เข้าไว้
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ ไปข้าว ไปกินข้าวมื้อเย็นของที่นี่นะคะ
แล้วเราก็จะมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้กระเป๋าจะมาถึงไหม
ถ้าไม่มาเราก็จะซื้อใหม่ อันนี้จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆเราก็จะเจอร้านตามรายทางแบบนี้นะคะ เขาก็จะเป็น shop ขายของ ก็จะมี everything เลยแบบเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋านู่นนี่นั่นนะคะ เป็นเหมือนแหล่งช้อปปิ้งย่อยย่อมย่อมนะคะ เพราะว่าเขาจะมี shop ตามข้างทาง แล้วก็เดินเล่นได้เลย แล้วก็เดินเข้า shop ได้เลย ตอนนี้ที่แวนคูเวอร์แคนาดาทุ่มสี่สิบสองนะคะ
แล้วกลายเป็นว่าอ่ะสมมติเมื่อกี้นัดกันพรุ่งนี้แปดโมงอ่ะ
สว่างมาก
เรารีบไปอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ได้มึงเก้าโมงแล้ว
ยังสว่างอยู่เลย ตอนนี้อุณหภูมิ เก้า องศานะคะ เป็นเวลาสี่ทุ่มของแคนาดา ก็ประอ่า ประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าๆของเมืองไทยนะคะ
ไม่จริงๆตอนนี้คืออยู่เลขตัวเดียวแล้ว
เก้า องศา หนาวมาก
อืม
แต่ยังไม่ถึง
มันมันไม่หนาวมากเพียงแต่ว่าเราเตรียมตัวไม่พร้อม
หนูอะหนาว <laughs> เราพร้อมแต่แค่เครื่องบินสายการบินทำกับเราอย่างนี้
ไม่ เสื้อผ้าเสื้อผ้าเราไม่มา
เสื้อผ้าเราโดนสายการบิน
ยึดไม่อยู่
ดีเลย์ยึดไว้อยู่ แต่เขาจะเอามาคืนเรา ฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องอยู่แบบนี้ไปก่อนนะคะ
นี่คือกระเป๋าก็ยังไม่มา
กระเป๋าเรายังไม่มา ดูหัวดิ เซ็ตผมไม่ได้แล้วคือแบบ
เดี๋ยว เดี๋ยวกระเป๋ามาแล้วจะกลับมารีวิวว่าเราควรจะต้องทำยังไงถ้าเกิดกระเป๋าเที่ยวแล้วกระเป๋าหาย
ใช่ เพราะเรามีประสบการณ์ โดยตรง
เนี่ยเนี่ยเก็บใบเสร็จไว้ด้วยนะ ช่องนี้เห็น
เราต้องเดินข้ามไปสะพานตรงนู้นนะคะ สูงมาก เรากำลังจะเดินที่สะพานนะคะ อุ้ยมันโยกแรงมากเลยแล้วมันสูงด้วย เดี๋ยวเราไปตั้งใจเดินก่อน ข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นอุทยาน มีที่ให้นั่ง
โอเค ตอนนี้เราก็ข้ามมาได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ เกิดการใช้เวลาการข้ามด่านนิดหนึ่งเพราะเนื่องจากเจ้าของช่องกลัว
มันสูงนะ
<laughs> มันสูงมันค่อนข้างจะออกแนวน่ากลัวนิด
อืม ใช่
นะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าสลิงเขาใหญ่มาก เส้นสลิงนี่แบบใช่แบบแบกช้างได้อะ
แต่ถ้าคนกลัวความสูงก็จะกลัวไง เพราะว่า
ใช่ เพราะว่ามันโยกเยกโยกเยก
มุมข้างล่างมันจะแบบแกว่งอย่างเงี้ย
อืม
แกว่งแกว่งแกว่งเราก็ยืนอยู่ตรงกลางสะพานแล้วมันก็จะแกว่งไปมาแกว่งไปมา
แต่ว่าพอข้ามมาแล้วเขาก็จะมีมุมวิวทิวทัศน์ให้เดินนะเขาทำเป็นนี่เลยสวยดี
เมื่อกี้เรานั่งกินช็อกโกแลต hot chocolate แล้วเราก็มาเดินเล่นในอุทยานกัน
อืมถือว่าสวยเลยนะ มันแบบทำดีทำดี มีมีกาแฟร้อนมีช็อกโกแลต
เขามีต้นไม้อะไรนะต้นไม้อะไรนะ
เขาชื่ออะไรวะ อ่ะใช่ไหมแล้วลืมชื่อเลย <laughs>
เขาบอกว่า อ่า มาพบเจอตั้งแต่ปี
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งพัน เอ๊ะ หนึ่งพันเท่าไหร่
หนึ่งเจ็ดห้าสาม
หนึ่งเจ็ดห้าสาม
ต้นแรกต้นแรกเลย ตอนแรกมันมีทั้งหมดแปดต้น
อืม ต้องแบบเต็มไปหมดเลย
ใช้ไปหมดแล้วนะคะ <laughs>
เรามาเจอน้องแล้วนะคะ คือรังของน้องหรือเปล่า น้องจะอยู่ในนี้ น้องมีตัวนี้ด้วย
อ่ะกำลังตอนนี้เรากำลังเดินกลับแล้วนะครับ โอเค ค่อยๆเดินไป เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสลับให้ดูวิวข้างๆ แต่ค่อนข้างจะโยกนิดนึงเพราะคนมันเยอะ
เขาจะนั่งผิงไฟกันอย่างนี้เลยค่ะ นั่งผิงไฟ เรามานั่งผิงไฟนะคะ หนาว นั่งอยู่หน้าเตานี้เลย
มันเป็นแก๊สน่ะ
เรามาเจอตู้ป๊อปมาร์ทนะคะ กดได้
ทำไมไม่รู้
มอนนี่
ก็เอาโซสเปซเหรอ เอาสุมีแล้วสามตัวนะตัวสเปซ
เขาจะส่งสินค้าลงมา
ได้สองวันนั้นพี่กับพี่เจได้สองก็ดี แถม นี่สเปซสีอะไรนะ สีดำสีแดง แล้วก็สีดำแดงที่เป็นอะไรเนี่ย
ได้
เราเลือกไว้สองตัวไม่ใช่เหรอ
ได้คนละแพนด้าแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็น หน้า
มาแล้ว
เขียนด้วย
อ่ะถ้าได้สามตัว
สามตัว
วันออกมาแล้ว ที่พวกเราเดินมาดูกัน
<laughs> เพื่อสิ่งนี้
แล้วสิ่งนี้เราจะไม่ตีนเลย
จบแล้ว <laughs> เรามาเจอร้านนี้นะคะ
ชื่อร้านว่าแวนดอม
เป็นร้านที่ขายบ้องดูดกัญชา ไม่ใช่บ้องหรอกเขาทำมาเป็นผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมาย อันนี้ใช้สำหรับในการ ดูดเนื้อ ของเขาถูกกฎหมายเนาะ
บุหรี่ไฟฟ้าที่นี่
บุหรี่ไฟฟ้าที่นี่ถูกกฎหมายนะคะ กัญชาก็ถูกกฎหมายแต่ว่าต้องดูดให้เป็น
เป็นนี่
เป็นพืออ่า private
แปลกเนาะถูกกฎหมายแต่ว่าคนดูดน้อยมาก
เออแต่คนไม่ค่อยดูดบุหรี่ไฟฟ้าเนาะที่เนี่ยแต่ว่าถูกกฎหมาย เนี่ย
ดังนั้นใครใครมาเที่ยวไม่ต้องพกไม่ต้องพกมามาซื้อที่นี่
เนี่ยดูดิไอ้ที่ดูดอ่ะมันมีแต่ลายน่ารักน่ารักมีลายปืนด้วย ได้กระเป๋าแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่เรารอคอยกระเป๋ามาหนึ่งวันเต็ม
หนึ่งวันกับอีกสิบชั่วโมง
ๆใช่ประมาณสามสิบสี่ชั่วโมงโดยประมาณน้องก็ได้มาอยู่กับเราแล้วนะคะ
โอเคหลังจากจบทริปนี้เดี๋ยวจะทำ ทำคลิปสั้นๆให้ดูนะครับ
ทำวิธีการติดต่อว่าถ้าเกิดเออกระเป๋าเราอ่ะมันหายหรือว่ามัน delay ไปเราจะต้องติดต่ออะไรยังไงเราจะต้องทำยังไงบ้าง
แล้วก็จะมีวิธีการเคลมยังไงบ้างที่จะได้แบบได้เงิน เพราะว่าคร่าวๆก็คือว่าสายการบินเขาจะให้อยู่วัน ไม่รู้ว่าให้ร้อยเหรียญหรือวันละร้อยเหรียญเพราะเหมือนคุยแล้วก็เหมือนเขาไม่ได้ช่วยให้คำตอบที่แน่นอน
เขาแบบมันไม่แบบคุย เขาไม่ได้คุยกับเราเยอะเท่าไหร่อ่ะ คุยไม่รู้เรื่องด้วย เขาอ่ะเขาไม่บอกเราเนาะ ไม่สายการบินเขาไม่ได้คุยกับเราแต่ว่าทางสนามบินอ่ะเขาเป็นคนแจ้งคร่าวๆใช่
ใช่
โทรหาทางสายการบินก็โทรไม่ติด
แล้วเราก็จะมาดูกันว่าจะได้เงินจากประกันเท่าไหร่
น้องกลับมาแล้วเราสบายใจ
อันนี้เราตื่นไปจะไปกินข้าวเช้า
Good morning ค่ะ
แล้วก็มีไปสปอนเซอร์หนึ่งคน
รองเท้ากับชุดมันไม่ match กันเลยอย่างนี้
เรากำลังจะเดินทางไป วันนี้เราจะไปกินข้าวเช้าที่ไหนคะ
ไม่ อะไร ไม่แน่ใจ
ยังไม่ทราบ
เดี๋ยวเราให้คนข้างหน้านำทางไป
เดี๋ยวต้องเคลียร์
คราวนี้ เย็นและสดใสมาก
เก้าองศาตอนนี้
สบาย
เวลา
เดิน ใส่เสื้อกัน
เจ็ดโมงครึ่ง
รอบสันมันอยู่อีกเส้น
เราก็กระแดะเนาะทำตัวเหมือนเป็นคนที่นี่ใส่เสื้อกล้ามหนึ่งตัว
ร้านอยู่ไอ้ตรงเส้นที่
แล้วก็กางเกงขาสั้น
นั่นเอาเสื้อกันหนาวเล็กๆหนึ่งตัว
That's everyone. That's everyone.
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด Public Market Grand ตลาด
เราจะมาทำอะไร
น่าจะเรามาทำอะไร
อ๋อมาซื้อของเหรอ
<laughs> เขาบอกว่ามาดูตลาดกันแล้วก็มาดู
เดี๋ยวไปเดินเล่นก่อนดูตลาด
เออ เออเป็นลูกทัวร์ที่ดีเขาบอกให้ทำอะไรเราก็จะทำ
โอเคอ่ะ ข้างในก็เป็นตลาด อ๋อ ก็ซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละ อ๋อ ข้างในเป็นแบบตลาดแบบนี้เลย
แต่จริงที่เนี่ยมันใช้
แปด
เราจะซื้อสตรอเบอรี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นของออร์แกนิกจากสวน ลูกใหญ่มาก ดูเทียบกับมือเรา เอาไหนดีฉ่ำๆ อันนี้หรือว่า
หนึ่ง
อันนู้น
อ่ะ เออพี่ก็เล็งอันนี้เหมือนกันสองอันนี้
อ่ะ เออเรียงอันเดียวกันเลย
ลูกเล็ก
เราไปล้างมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกินลูกใหญ่มากเลยอะ
ๆถ้ามาถ้ามามันมีห้องน้ำอยู่ตรงข้างหลังนี้เอง
แต่ว่า น้ำพอกินได้นะคะ จากก๊อกได้จากก๊อก
ใช่
ใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่ อืม ชุ่มฉ่ำ
ก็หวานนะ
สู้ญี่ปุ่นได้ไหม
มันมี มันมันก็มีพันธุ์ที่มันหวานกว่านี้แต่ว่าอันนี้มันก็ถือว่าหวานไง
อ๋อ ก็ไม่ได้ว่าสู้ได้ไปเลยทีเดียวถูกไหมเออแต่อย่างว่าญี่ปุ่นลูกเดียวก็ ลูกใหญ่อะลูกเดียวเป็นพันละ
มันจะอมเปรี้ยวนิดเดียว
อืม
แต่ว่าเราเป็นคนกินเปรี้ยวไงเราก็เลยรู้สึกว่ามัน มันตัดกันดีมันก็เลย
ค่ะ โอเค
อร่อยอยู่นะ
แต่ค่อยไปดูหาอย่างอื่นกินกัน
ก็จะมี shop shop เป็นร้านร้านขายของนะคะ แล้วก็เข้ามาเดินเล่น นี่เขาก็จะมีร้านเป็นร้านร้านเป็น shop shop เราก็จะเดินอยู่ในเวิ้งนี้นะคะ ก็จะเดินเข้า shop เดินดูของช้อปปิ้งไปเรื่อยๆนะคะ ในเวิ้งนี้ นี่มันก็จะมีฝั่งนี้ด้วย ใหญ่อยู่นะ
อืม
แต่ว่าเราต้องเดินดู เพราะว่ามันจะมี shop แล้วก็มีแบบให้ลงเรือใช่ปะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเหมือนเขามีให้แบบชุดแล้วก็ให้ลงเรือเลือกเรือได้
ดำน้ำได้ด้วย
ไม่รู้ดำน้ำได้หรือเปล่านะ
เนาะ
แต่เหมือนแบบชุดออกมานั่งออกไปดูเรือ ดูป่า เพราะว่า เขาดังเรื่องปลาวาฬเพชฌฆาต
โอ้วานเพชฌฆาต
วาฬเพชฌฆาต ปลาวาฬมันไม่ใช่ปลา
ปลาวะอืมอันนั้นไม่ใช่เพลงนี้
<laughs>
อันนั้นโลมา
อ๋อไม่ใช่ลงมา
โลมาก็คือโลมา แต่ปลาวาฬก็ไม่ใช่ปลาอยู่ดี
ใช่ปลาวาฬไม่ใช่ปลานะครับ
เราไปเดินช้อปปิ้ง
วาฬไม่ใช่ปลา
ช้อปปิ้งต่อ
ที่มาของวาฬเพชฌฆาตคือว่า มันเป็นสัตว์ที่คอยฆ่าปลาวาฬเขาก็เลยเรียกว่าวาฬเพชฌฆาต
เข้ามาข้างในมันก็จะมีเป็น shop อย่างนี้ด้วยแบบ อารมณ์ feel ห้างแต่เป็นเล็กๆ shop เต็มไปหมดเลย เรามาเจอร้านนี้นะคะ เขาจะให้เลือกเอง
ถ้า ถ้าเน้นเน้นๆนะใส่พวกเนี้ยเน้นๆน่ะไม่ไม่ถูกอะเนี่ย
เขาจะให้เลือกว่าเราจะหยิบอะไร แบบพวก
สีหินลายลวดลาย
อ่าหิน หินเสริมดวงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อะไรเงี้ย แล้วก็มีมีเพชรพลอย มีประดับ เลือกไปร้อยเป็นสร้อยหรือว่าข้อมืออะไรเงี้ย แล้วก็ไปนั่งร้อยตรงนู้น เห็นไหมเขานั่งร้อยกันอยู่
ตอนนี้เรามี challenge
Feel like I'm getting princess treatment.
ว่าเราจะต้องทำอันนี้ให้เสร็จภายใน สามสิบ นาที ซึ่งมันก็ดูไม่ง่ายเลย
มันทำยาก
I literally
นะครับ เรามาทำสร้อยด้วยตัวเองนะครับ
Yeah. Okay. This, yeah, we'll take this off
บิดนะ
and put it where? At the end?
อ่า
Or just not.
โอเค
Maybe just not. It's a bit too big, yeah.
เข้าไป
Okay. Yeah.
แล้วก็
I have to do one thing here.
แต่คืออันนี้ไม่ยากนะครับ คือเราสามารถใช้เงินแก้ปัญหาได้ อันละสองเหรียญ
ให้เขาทำให้ได้นะ แต่ว่า
อย่าเพิ่งปิด อย่าเพิ่งปิด เอาคล้องเทสร้อยก่อน
It kind of
เมื่อกี้เราดีไซน์ยัง
adds up.
ไงอะ
I know what you mean.
เราก็ต้องดู ระยะ ไง
Okay, maybe don't take this out now. Put the flower and then
เราต้องยืดสร้อยให้มันเป็นระยะ
อันนี้อยู่อันสุดท้ายใช่ไหมเมื่อกี้
อ่า
ไม่ใช่
อย่าลืมเผื่อด้วย โอเค เดี๋ยวเรากลับมาให้ดูตอนเสร็จนะครับ
ช่างประดิษฐ์นะคะ
ใครบอกว่าการดูดบุหรี่ไฟฟ้ามีประโยชน์วะ คุณรู้ไหม คุณจะทำให้คุณง่ายขึ้นเลย
นี่เราทำได้จะเสร็จแล้ว พี่อ้ำเป็นคนโล
สายโล สายโล
ทำต่อมัวแต่พูด เราได้มาแล้วนะคะทุกคนนี่ เป็นแบบนี้
ใช้เวลาทำ
นี่นะคะ เป็นแบบนี้
ครึ่งชั่วโมง
ตัว เอ็ม อยู่ไหน หมุนตัว เอ็ม ให้ดูหน่อย
ถ้ามาคนเดียวคิดจะทำตีไปเลยชั่วโมงหนึ่ง
มันทำยากอยู่นะ มันเหมือนจะง่าย แต่ว่ามันคือมันต้องค่อยๆอ่ะ
มันเออมันต้องมันต้องเล็งช่องอ่ะ
ไม่งั้น ไม่งั้นมันจะหลุดไง มันเป็นห่วงมันเล็กด้วยอ่ะ
ใช่ ห่วงมันเล็กเราต้องเราต้องเล็งช่องดีๆ
นี่สวยอยู่นะ
แล้วมันก็จะมีอันที่แบบว่าเราต้องพันพันห่วงเอง
เนี่ยอันนี้เราต้องม้วนเอง
มันเองมันก็จะต้องใช้เวลานานหน่อย
พี่อ้ำเป็นคนม้วนนะคะ เก่งมาก เขาจนพนักงานเขาถามว่าอันนี้เราให้พนักงานทำหรือว่าเราทำเอง เพราะว่าถ้าให้พนักงานทำก็จะคิดเงินเพิ่มไง
เพิ่มห่วงละสองเหรียญ
แปลว่าเราทำดีเขาก็เลยถามว่าเราทำเองหรือเปล่า
เขานึกว่าเราโกงราคา
เออ เยี่ยมมาทำได้นะคะที่นี่ ตู้สั่งอาหาร
ไข่มุกกินไปเที่ยวไป
อยากกินไปเที่ยวไปด้วยกันเหรอทิกเกอรี่ ฮะ
ผม